หลายคนนะคะทักเข้ามาว่าเป็นหยังมนคือขาว เป็นหยังมนคือมีผิวออร่าคือเต่งตึงจังซี่คือแบบคือมันขาวนะคะมื้อนี้มนก็สิมาบอกว่ามนใส่สบู่ตัวนี้อยู่นะคะมนใส่มาตลอดเลยคือมันเลยเฮ็ดให้มนมีผิวสุขภาพดีผิวขาวแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันระเบิดขี้ไคลแหละค่ะ แล้วก็สิวที่มันเกิดอยู่หลังนะคะ มันก็เสียออกไปเบิดนะคะ มันก็บ่มีนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นสบู่เบบาร่านะคะ เป็นสบู่ที่มนใส่ตลอดนะคะ คือมันเฮ็ดให้มนผิวขาวแบบนี้ เห็นบ่ไปเบิ่งกันเลยนะคะ ว่ามันเป็นสบู่บาบาร่าหน้าตาแบบใด นี่ค่ะหน้าตาสบู่บาบาร่านะคะ สบู่ตัวนี้นะคะ เป็นสบู่ทำความสะอาดผิวหน้าหรือผิวกายนะคะ แต่ส่วนมากมันสิใส่ผิวกายนะคะ เพราะว่ามันเฮ็ดให้ขี้ไคลของเฮาหลุดดีนะคะ ถูฟอกฟองกระไรขี้ไคลก็ออกดีนะคะ ขาวคูณสิบเลยทีเดียวค่ะ สบู่ตัวนี้นะคะมันใส่มาตลอดนะคะ เพราะว่ามันสิซอยให้ผิวกระจ่างใสแล้วก็ลดสิวนะคะ แล้วก็คืนความชุ่มชื้นให้แก่ผิวนะคะ แล้วก็ลดการผิวแห้งนะคะ พอสบู่ตัวนี้นะคะ มีสารสกัดวิตามินเข้มข้นจากผลไม้นำเข้าจากประเทศเลยนะคะ เป็นสับปะรดค่ะ ลูกฟิกจากเกาหลีใต้ แล้วก็องุ่นสเปนนะคะ มีคุณสมบัตินะคะ คือแบบหลายแห้งคือม่อนมักที่สุดก็คือเฮ็ดให้ผิวขาวๆนี่แหละค่ะ ขี้ไคลนี่ออกหลุดเป็นตอเป็นตอเลยค่ะ อยากมีผิวขาวคือม่อนม่อนแนะนำสบู่บาบาร่าเลยค่ะ คือมันดีแห้งมันเลิศค่ะสิบเต็มสิบบ่หัก